รับเล็กแพด
งานเชียงรายคลาสสิก
งานเชียงรายคลาสสิก CRC นะคะ ก็เราอยู่กันที่เชียงรายสิงห์ปาร์คนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
แท็ก
วันนี้นะคะ ทำคลิปสั้นๆ พามารับ bib ที่งาน
เล็กแท็กเล็กแท็ก
เล็กแพด
ไม่ใช่รับเล็กแท็ก
<laughs> มัวมัวซัวซัวรับเล็กแพด
งานเชียงรายคลาสสิก
งานเชียงรายคลาสสิก CRC นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากอยากแค่พามาดูบรรยากาศนะคะ คือวันนี้ขอมารับ bib นะคะ เราอยู่กันที่เชียงรายสิงห์ปาร์คนะคะ นี่พาไปดูกันเลย รับเอกสารต่างๆ นานาเสร็จแล้วนะคะ พามาดูบรรยากาศภายในนะ ก็จะมีแบบว่าเป็นจุดถ่ายรูปนี่ ถ่ายกันไปแล้วก็เป็นบูธสปอนเซอร์ต่างๆ นานานะคะ อันนี้เป็นจุดรับชื่อเลยนะ bib bib <laughs> อย่างวะ120 กิโล ปั่นไปเหอะ สตาร์ท7 โมง เสร็จเห็นบอกว่าประมาณ11 โมงถึงเที่ยง
ชื่อดูหน่อย
ทำไมต้องดูอ่ะ ดีใจ
ดีใจ
งานนี้กี่คนนะ
3,000 กว่าคน
จุกๆเบาๆ
คราวนี้ต้องไม่ล้ม แล้วปั่นจบแบบไม่ล้ม
ไปไหนต่อ
เช็คระบบชิปว่า
ชิปอะไร หายเหรอ
ชิปหายไหม ถ้าชิปหายก็ต้องบอกเขาให้ไม่หาย
ระบบชิป มาตรวจเช็คชิป
เดี๋ยวนะ ชิป
กับเดลอ่ะ
ชิปอยู่นี้นี่ ชิปไม่หาย ชิปไม่หายจะขึ้นชื่อ ถ้าชิปหายจะไม่ขึ้นชื่อ
ไปไหนต่อ
นี่เดี๋ยวพามาดูที่ service จักรยานนี้เป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวหันกลับไปให้ดู
สปอนเซอร์นี่ น้ำ
ไม่
ซิง <laughs> เพราะที่นี่ที่ไหน
สิงห์
สิงปาร์ค
หน้าสปอนเซอร์เป็นเบียร์นี่
ไม่ต้องแจกน้ำไหมเวลาแบบไอเนี้ยเหนื่อยๆคือกินเบียร์ปะ
บริการ ใช่อันนี้คือบริการฟรีหล่อ ล้างหล่อลื่นโซ่เคลือบสีนี่คือ
เธอมาทำไหมล่ะ
เขาจะ service ให้ก็มีผลิตภัณฑ์ของ Big Spray for Bicycle ยี่ห้ออะไรนะ Big Spray ใช่ นี่คือเขามา service ให้แล้วก็ขายด้วยนะ แล้วอย่างนี้โฟมนี่คือฉีดอย่างเดียวเลยไม่ต้องล้างน้ำ
ไม่ต้องล้างน้ำฉีดแล้วเช็ดอย่างเดียวเลยครับ
นี่ครับ
แล้วดูว่าประสิทธิภาพมันก็คือ
นี่
ทำให้พื้นผิวสะอาด นะฮะยางที่พี่ปกติเคยล้างน้ำปล่อยแห้งก็จะเป็นคราบขาวๆถูกไหมครับเป็นหมอก แต่ของผมผลิตภัณฑ์ผมฉีดแล้วก็เช็ดออก เป็นยางดำสวยเลย เหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมครับพี่ผลิตภัณฑ์เราอ่ะของคนไทยแบรนด์ไทยราคา safe ไม่แพงซื้อติดไว้ใช้เองง่ายสะดวกเร็วปลอดภัย
เยอะแยะมาก
ทีนี้เจ ลเนี้ยเวลาปั่น120 โลเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพลังงาน อันนี้ขอหน้านะครับ อันนี้
อันนี้เหรอ
เอาเลยครับเชิญ
เป็นพลังงานแบบว่ารวดเร็วกินปุ๊บ boost เลยหมดเร็วเหมือนกันนี่ซองใหญ่พอแน่นอน120โล
เอามาซึ่งเอามาหรือเปล่าหรือต้องซื้อ
เอามาเหมือนกันยี่ห้อนี้ด้วย
ที่งานนี้นะคะ ระยะในการปั่นก็จะมีทั้งหมด 3 ระยะด้วยกัน ก็คือมี 50 กิโลเมตร 120 170 กิโลเมตร ปั่น 170 ปั่นไปไหนอะข้ามจังหวัดหรอ ซึ่งเขาดีมากเลยอะเขาบอกด้วยนะว่าแบบระยะปั่น 50 กิโลเมตรอะจบ 3 ชั่วโมง แล้วก็ 120 กิโลเมตร 5 ชั่วโมง 170 กิโลเมตร ปั่นจบ 6.3 ชั่วโมง คนอะไรอะปั่น 6.3 ชั่วโมงไปไหนอะแล้วก็นี่นะคะ เราก็มาเดินตามบูธที่เขามาในงานนะ จัดไปเบาๆค่ะ กระปอกแขน 2 อัน นะสีน่ารักไหมสีฟ้า แล้วก็มีบริการน้ำนะคะ ชื่อน้ำว่า โพคาลิ
มารับได้นะครับ
ชื่อน้ำโพคาลิเหรอคะ เป็นน้ำอะไรคะ
เครื่องดื่ม premium healthy drink จากญี่ปุ่นครับใช่
พรีเมียมยังไงเอ่ยอันนี้
ตัวนี้จะมีแร่ธาตุคล้ายกับของเหลวในร่างกายนั่นก็คือเหงื่อ
ลองน้ำกัน โพคาลิสวีท เฮ้ยมันหวานนะ เหมือนเกลือแร่ป่ะคะ
จะใช่ครับ แต่ตัวนี้เราไม่ใส่สีสังเคราะห์โปรตีนเสียแล้วก็คาเฟอีนเด็กตั้งแต่1 ขวบก็เลยสามารถดื่มได้ครับปลอดภัยต่อร่างกายครับ
ขายที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับแล้วก็จะมีพวกออนไลน์พวกเนี่ยครับ ลาซาด้าครับแล้วก็ช้อปปี้ครับ
ขายของเก่ง
ถ้าซื้อตอนนี้จะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับพิมพ์โค้ดเข้าไป 10%
อ๋อเออ เดี๋ยวทุกคนซื้อไว้นะ
แพ็กเกจ10 ขวดส่งฟรีด้วยครับทั่วประเทศใช่แพ็กเกจ10
นี่
ขวดส่งฟรี
น้ำดื่มก็มีส่งฟรีจ้า อ๋อ โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ
หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็เรามาดูกันว่าเมื่อกี้มันจะมีแบบห่อที่เขาแบบให้ของมานะ มีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่มีก็คือ เป็นเสื้อแข่ง
อันนี้แล้วแต่คน
เสื้อปั่นนะคะก็คือเป็นสปอนเซอร์สิงห์เป็นสปอนเซอร์เหรอ
แล้วแต่คนจะเอาไม่เอาก็ได้ราคาต่างกัน
อ๋อ เสื้อคือเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ แล้วก็สิ่งที่สองที่ได้มาก็คือ อะไรอ่ะเอาไว้เป็นเบอร์ไว้ติดจักรยาน
เบอร์ติดจักรยาน ข้างหลังมีชิปด้วย
ใช่ มีชิปนี้ ที่เมื่อกี้เราไปเช็คระบบเช็คกันว่าชื่อขึ้นไหมนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเบอร์เอาไว้ติดที่แบบที่เสื้ออะไรอย่างนี้ ว่าแบบเราเป็นคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งงานนี้คนเยอะมาก 3,000 คน ที่มาแข่งที่เชียงราย คิดดูดิ คือต้องบอกว่าเป็นงานแบบประจำปีแบบ ใหญ่มากอะงานเนี้ย ก็เผื่อว่าถ้าใครแบบอยากมาในปีถัดๆไปนะคะ ก็ลองดูเนาะว่าเผื่อเป็นประสบการณ์อะไรอย่างนี้กันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย